โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามารีวิวหนังสือเตรียมสอบ N3 กัน นี่ ขึ้นผลสอบก่อน ขึ้นตรง ขึ้นผลสอบ นี่ คือเราอยากทำคลิปนี้มานานแล้วค่ะ เพราะว่าอยากจะมาแชร์เทคนิคการเตรียมสอบอ่าน JLPT N3 ด้วยการใช้หนังสือให้น้อยที่สุดสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือแบบเรานะคะ ว่ามีเทคนิคการเรียนยังไงเพื่อที่จะสอบผ่าน N3 เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนไป เริ่มดูพาร์ทการเรียนพาร์ทแรกกันเลยค่ะ ไป ก็เริ่มแรกเราจะเริ่มเรียนจากคันจิก่อน ใช้ 350 คันจิ N3 นะคะ คิดว่าเล่มอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าเราค่อนข้างจะชอบเล่มนี้ เพราะว่านี่ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู เพราะว่า เล่มนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน N3 เขาจะมีคันจิตัวเก่าๆมาให้เราเรียนมาให้เราทบทวนก่อน ตั้งแต่ N5 ไปจนถึง N4 เลยค่ะ ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่ลืมของเก่าแบบเรา อีกส่วนหนึ่งที่เราชอบมากก็คือ เขาจะทำตัว แบบฝึกหัดมาให้เราลองทำท้ายบท การที่เราทำแบบฝึกหัดอะเราว่ามันจะช่วยให้เราจำคันจิแต่ละตัวได้มากขึ้น แล้วก็แบบฝึกหัดมันจะให้จำเป็นคำเลยเนาะ ซึ่งหลังจากที่เราจำเป็นเสียงอ่านเสียงอะไรได้แล้วอะเราก็ควรจะจำเป็นคำนี่แหละ เพราะว่ามันคล้ายคลึงกันในข้อสอบมากที่สุด ใช่ ประมาณนี้สำหรับเล่มแรก เล่มนี้ดีมากค่ะ ดีมาก แต่ว่า มันเหมาะกับคนที่ ท่องศัพท์แล้วแม่น ส่วนเราท่องไป ท่องหมดแล้วก็ลืมค่ะ ก็เลยคิดว่าวิธีนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยากได้คันจิแม่นๆ อยากได้ เรื่องของวิธีการเขียนด้วย แล้วก็จำแม่นหน่อยก็แนะนำอันนี้ ดีมาก ต่อไปเป็นพาร์ทไวยากรณ์นะคะ หนังสือที่เราแนะนำก็จะมีอยู่ เล่มเดียวแหละค่ะ เราอ่านอย่างละเล่มไม่มีอ่านมากไปกว่านี้ นี่เล่มนี้ Go JLPT N3 ไวยากรณ์ เล่มนี้นะคะเขาจะให้ไวยากรณ์มาประมาณ 4-5 ตัวต่อบท แล้วก็จะมีแบบฝึกให้ทำท้ายบท เขาจะมีแบบฝึกให้ทำท้ายบทหลังจากเรียนแล้ว ก็คือคล้ายๆกับเล่มคันจิอันแรกเลย แค่เปลี่ยนเป็นไวยากรณ์ค่ะ ใช่ๆ แต่ว่าตอนเรียนนะคะ ตอนเรียนเราจะเรียนควบคู่ไปกับ YouTube เดี๋ยวจะขึ้นช่อง YouTube น่าจะมีอยู่ 3-4 ช่อง ช่องแรกจะเป็นช่องของคนญี่ปุ่นที่เขาจะทำคลิปสอนไวยากรณ์ลงใน YouTube นะคะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เป็นช่องนี้ แต่ว่าคนนี้สอนดีมากค่ะ สอนเข้าใจเพราะว่าเขาอธิบายเราเป็นภาษาไทยเนาะ ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น จริงๆคลิปของเซนเซคนนี้ค่อนข้างจะมีแบบหลากหลายนะคะ ก็ทุกคนลองเข้าไปดูกันได้มีทั้ง คำศัพท์ที่ต้องจำให้ได้ก่อนไปสอบ N3 แล้วก็ทวนไวยากรณ์ต่างๆเนี่ยเขาสรุปมาให้เข้าใจง่ายมากๆทุกคน แล้วก็มี แจก Quizlet ให้ลองเอาไปทำกันด้วย อันนี้ดีมากแล้วว่ามันทำให้เรา จำได้ง่ายขึ้นจำคำศัพท์ต่างๆได้ง่ายขึ้นเนาะช่องต่อไปจะเป็นช่องของคนญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเราคิดว่าช่องเนี้ยจะสอน เหมือนกับ ช่องของเซนเซคนเมื่อกี้เลย ใช่แต่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ เหมือนเอามาจากหนังสือเล่มเดียวกันนะสไตล์การสอนเหมือนกันสไตล์การพูดเหมือนกันเลย ก็สไตล์คนญี่ปุ่นแหละ สอนเข้าใจง่ายเหมือนกันค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเรียนไปถึงระดับ N3 แล้วอะการ เรียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้ง่ายแล้วเนาะทุกคน ก็สำหรับคนที่เรียนด้วยตัวเองนะคะ แนะนำให้เปิดช่อง YouTube ควบคู่กับการเรียนในหนังสือไปด้วยเนาะจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น โอเคต่อไปจะเป็นช่องในการตะลุยโจทย์แล้วก็สรุป เนื้อหาต่างๆ และก็จะมี2ช่องนี้ค่ะ ขึ้นก่อน เอาช่องแรกก่อน ช่องแรกจะเป็นช่องของโนโตเซนเซเนาะจะเป็นช่องที่เราใช้ในการดู สรุปไวยากรณ์ต่างๆ ซึ่งเซนเซเขาจะ ทำเป็นคลิปยาวมาให้ แล้วก็ทำชีทสรุปมาให้ เดี๋ยวเอาชีทให้ดู นี่ค่ะเป็นชีทประมาณนี้ ก็เราว่าเหมาะกับการ เอาไปอ่านทวนก่อนสอบประมาณ 1 สัปดาห์หรือว่า 2 สัปดาห์อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นชีทสรุปล้วนๆเลย เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลย ใครแบบ อ่าน ไวยากรณ์จบแล้วอยากทบทวนอีกรอบก็ไม่ต้องไป เปิดอ่านหนังสือใหม่ค่ะ อาจารย์เขาก็ทำชีทมาให้อย่างนี้เลย เราว่ามันทำให้เราสามารถจัดระเบียบไวยากรณ์ในหัวได้มากขึ้นนะ ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนไปดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ ในใต้ description เนาะ ช่องของ โนโตเซนเซ แต่เราคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแหละ ดีมากๆค่ะอันนี้ ดีมากๆ ต่อไปเป็นเรื่องของช่องตะลุยโจทย์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ คือเป็นช่องของ ครูริวเรียนภาษาญี่ปุ่น กับครูพี่ริวนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เราชอบดูหลังจากเรียนเสร็จเหมือนกันแหละ ก็เป็น พวกตะลุยโจทย์อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราว่าช่องนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ก็ลองดูว่าตัวเองชอบสไตล์ไหนเนาะ อีกช่องหนึ่งเป็น นิฮงโกโนโมริ อ่ะ ขึ้น อันนี้ก็จะใช้ตอนติวสอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขามีคอร์สเรียนแล้วก็หนังสือค่อนข้างน่าสนใจนะ เราฟังจากพี่ๆเพื่อนๆที่แนะนำมาในกลุ่มเรียนญี่ปุ่นเนาะ ก็ เขาก็รีวิวกันว่าโอเคช่องนี้สอนเข้าใจแล้วก็ทำหนังสือออกมาดีมาก ไวยากรณ์ค่อนข้างครอบคลุม เข้าใจง่ายแล้วก็ ใช้คำศัพท์ง่ายๆให้เราเข้าใจตอนทำโจทย์นะคะ แล้วก็ แนะนำนะคะ ใครแบบ ติดโทรศัพท์อะติดเล่น TikTok ก็ให้ทุกคน follow ช่องญี่ปุ่น ช่องตะลุยโจทย์ญี่ปุ่นเอาไว้ด้วย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ก่อน ขึ้นไว้ให้ประมาณนี้นะคะ เวลาเรา เล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย เราจะได้แบบ มีคลิป ญี่ปุ่นให้เราดูอย่างน้อยก็ทำให้เราได้ทบทวน ข้อสอบบ้างเนาะ ต่อไปพาร์ทการอ่าน เล่มนี้นะคะ ให้เขาแปลมาจากเล่มนี้แหละ เล่มน้องและครูนี่แหละ เราคิดว่าเขามีการจัดลำดับการสอนค่อนข้างโอเค เพราะว่าเขาจะให้เริ่มเรียนตั้งแต่บทความง่ายๆไปก่อนเนาะ บทความสั้นๆง่ายๆไปจนถึง บทความยาวๆ ซึ่งให้เราค่อยๆฝึกทำไปก่อนค่ะ จน เราเก่งแล้ว แล้วเขาก็จะให้ ทำข้อสอบจริง ซึ่งเราว่ามันครบนะคะ ในเรื่องของรูปแบบของข้อสอบ มีพวกแผ่นป้ายโฆษณา มีพวกบทความจดหมายอะไรพวกนี้เรียงความอะไรพวกนี้ แล้วก็เราอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของพาร์ทคำศัพท์มาก แต่ว่าเราจะเน้นจำศัพท์ในนี้แทนนะคะ เพราะว่าเวลาไม่พอค่ะ แล้วก็การที่เราจำศัพท์ในนี้เนี่ย เราจะรู้เรื่องวิธีการใช้ด้วยว่าศัพท์คำนี้จะใช้กับ บริบทไหนนะคะ เพราะว่ามันศัพท์ญี่ปุ่นมันค่อนข้างมีวิธีการใช้ที่หลากหลาย ใช่ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของพาร์ทการอ่าน ก็เล่มนี้แหละ ค่อนข้างครอบคลุม รู้สึกว่า ทำเล่มนี้ครบอ่ะ ก็ทำข้อสอบได้ 50% แล้วมั้ง ไม่รู้จะพิชิตได้ไหม แต่ว่าอ่านจบภายใน6สัปดาห์จริงค่ะ รู้สึกว่าการอ่านพาร์ทการอ่านพัฒนาขึ้นเพราะว่าเล่มนี้เนาะ ต่อไป เยินมาก <laughs> เยินมาก คือน้องแบบ สมบุกสมบันมาก ก็อ่านจริงนะคะ เปียกน้ำ น้องเปียกน้ำไม่มีอะไรทุกคน เก็บอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าเราอ่านหนังสือค่อนข้างน้อยเนาะ เพราะว่าเวลาไม่ทันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดแทน ก็สำหรับคนที่กำลังหาแบบฝึกหัดทำอยู่นะคะ แล้วก็คนที่อยากทำข้อสอบเยอะๆเนี่ย เราแนะนำเป็น 2 แอปนี้ ชึบ ขึ้นมาก่อน อันแรกจะเป็น Miki JLPT นะคะ ไอตัวแอปเนี้ยเราใช้มาตั้งแต่ระดับ N4 N5 แล้วแหละ ก็ใช้มาเรื่อยๆจนมาถึง N3 คิดว่าที่ทำข้อสอบได้เยอะเพราะว่าแอปนี้ด้วยค่ะ อีกเรื่องที่เป็นข้อดีก็คือแอปเขามีฟังก์ชันฟรีให้ใช้แล้วฟังก์ชันฟรีเนี่ยเขาค่อนข้างจะครอบคลุมในส่วนของข้อสอบหลายตัวแล้วนะ แล้วก็ส่วนเสริมสำหรับคนที่ไม่ได้อยากซื้อตัวพรีเมียมนะคะ เราก็แนะนำอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้จำชื่อไม่ได้ <laughs> JLPT อะไรสักอย่างนะคะ N4 N5 ถึง N1 หรือเปล่า ตัวข้อสอบเนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่ part คำศัพท์ไวยากรณ์ไปถึง part ดาวนะคะ ซึ่งมีกี่ตัวฟรีเนี่ยจะยังไม่มีเนาะ เราสามารถไปทำข้อสอบอันนี้เพิ่มได้จากแอปนี้ แล้วก็ตอนทำอะค่ะแนะนำให้ทุกคนทำแบบเก็บเต็มหรือว่าเก็บ4ก็ได้ แนะนำให้ทำทุกข้อค่ะ เพราะว่าทุกข้อมีโอกาสเอาไปออกซ้ำเนาะ จริงๆเราเจอข้อสอบที่อยู่ในแอป2แอปเนี้ยมาออกซ้ำในข้อสอบ N3 ปีนี้ก็มีค่ะ มี 2-3 ข้อเลย เพราะฉะนั้นทำให้ครบ ทำเก็บให้ครบค่ะ ทั้ง part ศัพท์ part อ่าน คันจิ ในนี้แหละ 2 อันนี้แหละ ใช่ แล้วก็คิดว่าถ้าเก็บครบทุกข้ออะ คะแนนน่าจะผ่านแล้วนะสำหรับ N3 แล้วก็ part ฟัง ส่วนของ part ฟังนะคะ เราไม่ได้ซื้อหนังสือมาเลย เพราะว่าเราคิดว่าจะฝึกฟังใน YouTube แทน ซึ่ง YouTube ที่เราจะใช้ในการฝึกฟังเนี่ยก็อะไรก็ได้ค่ะ เน้นหาข้อสอบของปีใหม่ๆมาฟังเนาะ เพราะว่าปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะซับซ้อนกว่าปีก่อน แล้วก็ speed การพูดจะเร็วกว่าด้วย แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราจะแนะนำก็คือ ให้ทุกคนลองหาเพลงที่ชอบแล้วก็เอามาแปลไว้ให้ตัวเองอ่านดูหรือว่าทำซับเล่นๆดูนะคะ เพราะว่าเพลงเนี่ยเราสามารถเปิดซ้ำวนได้เรื่อยๆ แล้วก็จะสามารถจำคำศัพท์ที่อยู่ในเพลงนั้นได้ค่อนข้างแม่น ก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวหนังสือทั้งหมดที่เราใช้ในการอ่านสอบ N3 สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะไปสอบรอบหน้าก็ขอให้สอบผ่านกันทุกคนนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังหาหนังสืออยู่เราจะแปะลิงก์สั่งซื้อหนังสือให้ใต้ลิงก์ description นะคะ ไปดูกันได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ